สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เราจะมาแกงผักขมค่ะ แกงผักขมใส่ปลาค่ะ แกงใส่ปลาเข็งกับปลาคอค่ะ
ก้อน
สุกแล้วพี่น้อง นี่ปลาเข็งใหญ่ค่ะ นี่ตอนปลาคอก็มีค่ะ
เห็นที่บ้านข่อยเอาขึ้นมาพันเพราะว่ามันไหนดำละถ้าสิยาย
สุกแล้วบัดนี้เอาผักใส่บัดนี้พี่น้อง
ข่อยเก็บอยู่นี่ในบ้านข่อย
ผักขมใส่
อันนี้ข่อยบ่ได้พันข่อยเลยเอากลับขึ้นมาพันนั้นข่อยยังมันเน่าแต่มันไหนดำแล้วพุ่น ก็ก้อนเนี่ย
ผักขมใส่แล้วก็ปรุงแล้วค่ะ แต่ลง เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เผ็ด
เดี๋ยวจะตักไปให้ยายก่อนค่ะค่อยสิใส่ผงนัว เราบ่กินแป้งนัวค่ะ ห่อนๆอยู่ค่ะ มีปลาเข็งใหญ่ ให้เราตัวหนึ่งค่ะ
พ่อจะไหลรถต้นหน่อย เพราะว่ามันเหงาละ
ปลาคอตอนปลาคอ อันนี้ไว้ให้เราค่ะ
มันต้องให้ฝอยอ่ะ มันต้นง่ายนะหนังน่ะ
ใส่บักกอกกับใส่บักเล่นนะพี่น้อง นะ อันนี้แกงใส่บักกอกกับบักเล่นค่ะ
อยากเอามาแล้ว
แซ่บๆน้ำกันค่ะมื้อนะค่ะ อันนี้ต้มยำปลาเฮาอุ่นค่ะ ต้มยำปลา ต้มยำปลาคอใหญ่กินแล้วมื้อเช้าเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวต้องหัวบัดนะหัวกับตัวข้างนึงค่ะ มาบัดนี้พี่น้องแซ่บๆต้มยำปลา นี่ก็แกงผักขมใส่ปลาค่ะ
เอาปลาเนี่ยพันใจ
นี่ก็ตำบักหุ่งค่ะพันเมียงพร้อมค่ะ นี่กับแกงปลาของยาย แซ่บๆน้ำกันค่ะ
ผมป่วยจ้ะ
มือคอยมาพี่น้องแซ่บๆ
คือเสียต้นน้ำกับต้นสนุก
มาเลยเนี่ยพี่น้อง
ผักขมมาตีแล้วเนี่ย
ผักขม สมชื่อว่าผักขมเด้อบัดเนี่ย
ขมคัก
หาว่าผักหยัง จังว่าผักขม
ไปเพียงที่กว้าง
ปลาเข็งเจ้าก็จะกิน จะกินต้นปลาคอง
ยังหวัง
แมงวันก็บ่ต้องไล่
กินแตะนำ
ให้มันกินน้ำ
บ่แล้ว โอ้พริกรุ่นนี้บ่เผ็ดดีอ่ะข่อยใส่เป็นเบิดเด้อบัดเนี่ย โอ้
พันเมียงพร้อมค่ะ
อ่อนค่ะอ่อนแน่เขาว่าสิหายายบ่เอาซั่น
เอาตาที่เขาสองติ๊บเลือกกิน มื้อนี้พ่อตามากินน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวมาตักมาผู้ขาน
พ่อตามากินข้าวน้ำค่ะ
ผสม เอามังยม
ตำมังยมเนี่ย เจ้าสิว่าตำมังยมบ่ พันเมียงลืมใส่หยังน่ะน้องไข่ ค่ะ ค่ะ
หอมแดง
พี่น้องพันเมียงค่ะ
ตะไคร้ มะพริกใส่เบิดน้อยโลด
อืม
แซ่บคือ
สุดยอด
อ่า
ถ้าถูกจัง
สาธุอย่างไร
เจ็บขา
สาธุเหยียดขาว่ะ
เหนียวเนี่ย เขาเย็นเนาะ
ท่านสิว่าเขาเหนียวจริง
เจ้าเกียเขาเย็นซอยเขาเนี่ยเจ้าไปอุ่นมาแรงเอา เอาอุ่นมาดิ มาแรง
นี่ต้มยำปลาคอใหญ่ จะใส่กินหมดแล้วพ่อตา
ใส่กินบ่รู้เป็นหยัง
ใส่กับไข่กินหมดแล้ว
ขอแต่มีแก้มไว้ให้พอละเอาแก้มก็
ผู้ลงคนอยากกินตะแกม มักตับผักขมเด้อพี่น้อง ผักขมกับน้ำ
แต่ว่าผมมาแกงเขาแม่ค่ะ
เด้อติ
ยังบัน กินไปเศร้า
ถ้วยได้แซ่บเดี๋ยวหากินตัวเนาะ
หัวใจ
ถ้ากินจอนจอหมูบ่กิน
ยำเมื่อใดก็ย้ายบ้านล่ะ มันเดา
โอ้ไปลองเขาเลยมันไม่ได้
ดองผู้ใดอีก
โอ้ยบ้านใกล้ๆกันผมไม่จัก ใกล้ๆกันผมบ่
อื้อหือเหรอ
เอาปลาใส่น้ำค่อยแซ่บ
กันอยู่ไปเลย
เอาปลาใส่น้ำบ่
คำผมว่า
ก็สิว่าที่บ่รู้เรื่องที่
คนหลายอยู่บ่ละมื้อนี้เฮาก็ต้ม
โอ้หลาย
หลายอยู่
หลาย
พี่อีกก็นะ
โอ้โหมันอยากโดนแล้วพี่น้อง
อย่ามาหยิบเอามา
เขาแน่จังแน่
ยังบ่ได้เลย เขาคม หนุ่มไปเลย
ทั้งวันกับพี่ยาก่อนนะ
ก็ยอมแล้วยังบ่กินแต่ฟาง
อันอ่อนก็มี อันอ่อนก็มีอยู่ ผู้ใดถืออ่อนๆนี่ดีละ
หมูจับผักอ่อนผักแก่มันเต้มันคือกันวัดแล้ว
ตัวยายดูจะใบแกงให้ยาย
ปลาบ่กินดิบัดนี้ยาย ปลาบ่กินดิบัดนี้พี่น้อง
ผู้ใดแกงให้ถ้วยนี่แซ่บนี่
<laughs> ผู้ใดแกง
เอาแกง
ผู้ใดแกง ฝีมือไผ
ได้แกงบ่
ฮะ ก็เว้าแน่ตัว
แกงบ่ทุกคนบ่
แซ่บแซ่บ
ก็ผู้เดียวตัวแกง
ไว้นี่แล้วแม่ครัวน่ะ แค่นี้เจ้ากินน้องมืออยู่น่ะ
คือเคยแกงเจ้
แซ่บมาแล้วเอาแซ่บอีก
อืม
พอได้กินแต่น้ำแต่ยามใดก็ได้
ปลาบ่อย่าง
ยังบ่ได้
ต้มยำพี่น้อง
แกงก็มีได้เดียวเนาะ
ต้มยำปลาคอใหญ่
แซ่บกว่าน้ำก็ต้นแล้ว
เฮ็ดตอนป่ายายดูสิ กินมิตรผักกับน้ำแล้วสดเลย เอาแต่พุทธพัก พุทธน้ำนี่ฮะเหนียวเรียกว่าเขาน่ะ ก็ต้องเจ้าเหนียวกับเจ้าเหนียวกันเจ้าโจ๊กที่เด็ก เจ้าโจ๊กที่บอก เหนียวอะไรล่ะ
เหนียวแล้วก็ขายเองบัด
เจ้าของเหนียว
อุ่นเทียเดียวนึงกันเหนียวเหนียว
มันก็ข้าวเหนียวอยู่บัด
เดี๋ยวมันเสร็จแล้วอ่ะ
จังว่าข้าวเหนียว
เดี๋ยวมัน
เลยอยู่ในกัน
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ
บ่บอก
พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่บอกกูเลย
พ่อตา <laughs> สวัสดีพี่น้องในเฮาเนี่ย <laughs> ยายหุ่นน่ะสวัสดีพี่น้องเนี่ยไปแล้วค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย
แซ่บๆค่ะ
บ่เลย